ทำไมเวลามาโรงพยาบาลรัฐต้องต่อคิวนานมาก ตอนนี้เหลือ 4 คิวเท่านั้นเองครับ ดูว่าโรงพยาบาลในยุค New Normal เนี่ยที่เขาบอกว่าให้บริการผ่านแอปพลิเคชัน มันดียังไง
นับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 หน่วยงานสาธารณสุขอย่างโรงพยาบาลหลายแห่ง ได้ปรับตัวอย่างรวดเร็วในการนำดิจิทัลเทคโนโลยีเข้ามาใช้รองรับการให้บริการ เช่น การให้บริการผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งสอดรับกับมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม และลดเสี่ยงต่างๆ รวมถึงเป้าหมายสำคัญคือ การยกระดับให้การบริการของโรงพยาบาลให้สะดวกมากยิ่งขึ้น วันนี้ The Standard ได้มีโอกาสพาทุกท่านไปติดตามหมอแล็บแพนด้าบุคลากรทางการแพทย์ชื่อดัง ที่วันนี้มีนัดติดตามผลเรื่องการรักษาอาการภูมิแพ้ที่โรงพยาบาลราชวิถี ผ่านการใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อแอปว่า RJ Connect เป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันที่เกิดจากความตั้งใจของโรงพยาบาล โดยโรงพยาบาลได้ร่วมมือกับธนาคารกสิกรไทย และธนาคารกสิกรไทยเข้ามาเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลได้อย่างไร มาติดตามไปพร้อมกันกับหมอแล็บแพนด้ากันครับ
วันนี้นะครับผมมีนัดกับหมอที่ศูนย์ภูมิแพ้โรงพยาบาลราชวิถีครับ เวลาที่นัดไว้ก็คือเวลา 11 โมงแหละครับ ก็มา follow up ติดตามอาการนี่แหละเนี่ยวันนี้นะครับผมชวน The Standard เข้ามาด้วย มาช่วยกันดูว่าโรงพยาบาลในยุค New Normal เนี่ยที่เขาบอกว่าให้บริการผ่านแอปพลิเคชัน มันดียังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันครับ ปกติแล้วนะครับ เวลาเราไปหาหมอที่โรงพยาบาลของรัฐเนี่ยเราต้องต่อคิวนานมาก แล้วช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่โควิดกำลังระบาด หลายๆ คนก็กังวล ถ้าเลี่ยงได้นะครับ ก็อยากจะหลีกเลี่ยงความแออัดให้ได้มากที่สุดครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับ เวลาที่ผมนัดหมอไว้ก็คือ 11 โมง เดี๋ยวเรามาลองกดรับคิวกันก่อน กดรับบัตรคิวเรียบร้อยแล้วนะครับ สะดวกแล้วก็ง่ายมากๆเลย ไม่ต้องมารอคิวกันนานครับ แล้วก็ไม่ต้องตื่นตั้งแต่ตี 4ตี 5เอาละครับ ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ที่จุดเริ่มต้นแล้วนะครับ มาตามกันมาครับ เมื่อก่อนนะครับ แฟนเพจชอบ inbox มาถามว่าทำไมเวลามาโรงพยาบาลรัฐต้องต่อคิวนานมากใช้เวลานานมาก แต่ตอนนี้ครับผมมาถึงจุดนี้ได้ใช้เวลาไม่นานเลยครับ ตอนนี้เราก็มารอพบหมอแล้วครับ และตอนนี้เหลือจำนวนที่รอคิวอยู่ 4 คิวเท่านั้นเองครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็พบหมอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอาการก็ไม่ได้เป็นอะไรมากครับ แต่เดี๋ยวเราจะต้องดูก่อนว่าลองไปทางไหน โห ทุกคนยุ่งกันหมดเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ในแอปบอกว่าเราต้องไปจ่ายเงินที่การเงิน แต่เราไม่ไปครับ คนเยอะ เรามีแอปตัวนี้เราสามารถที่จะชำระเงินได้ทุกช่องทางเลยครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจในการหาหมอของเราแล้ว ใช้ระยะเวลาไม่นานเลยครับ วันนี้ผมดีใจมากๆเลยนะครับ ที่เห็นโรงพยาบาลรัฐชั้นนำนะครับ จับมือกับบริษัทเก่งๆ อย่าง KBank ผมเห็นความตั้งใจ เห็นความมุ่งมั่นของโรงพยาบาลที่จะพัฒนาแอป พัฒนาการให้บริการทำให้สะดวกทำให้เกิดคุณภาพที่ดี ผมยิ่งมีความชื่นใจมากๆเลยครับผมหลังจากที่ได้ทดลองใช้แอปแล้วนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่ามีความประทับใจอย่างมากเลยครับ ก็จะขอเล่าแบบ2มุมมองเนาะ มุมมองแรกขอพูดถึงในฐานะของคนไข้นะครับ คนไข้เนี่ยสามารถที่จะกะเวลาคร่าวๆในการมาโรงพยาบาลได้ครับทำให้สะดวกแล้วก็ลดความแออัดได้ด้วยครับ อันที่2เนี่ยช่วยลดการสัมผัสเงินสดได้ ในมุมมองของบุคลากรทางการแพทย์ครับผมคิดว่าอันเนี้ยมันช่วยลดขั้นตอนได้พอลดขั้นตอนปุ๊บมันก็จะสามารถลดภาระการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ได้ครับ
นี่คือผลงานแห่งความสำเร็จที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างภาคเอกชน อย่างธนาคารกสิกรไทยและโรงพยาบาลรัฐ อย่างโรงพยาบาลราชวิถี ที่ต่างต้องการทำให้ทุกคนเข้าถึงบริการการแพทย์ได้อย่างสะดวกและปลอดภัย นอกเหนือจากแอป RJ Connect แล้ว ธนาคารกสิกรไทยยังได้ร่วมมือกับโรงพยาบาลรัฐ และหมอกทม เพื่อให้บริการกับคนไข้ของโรงพยาบาลทั้ง 11 แห่ง
เอาละครับ วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง สวัสดีครับ